ภาพรวมของธุรกิจคาวันก่อนนะคะ ว่าธุรกิจคาวันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันนะคะ
คลาววันคือโครงข่ายธุรกิจออนไลน์ยุคใหม่ เป็นครั้งแรกที่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีสุดล้ำ เพื่อสร้างธุรกิจของตนเองและสร้างรายได้ระยะยาวได้จริง เราทำงานกับหลากหลายอุตสาหกรรมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และบริษัทต่างๆ ที่ดีที่สุดในอีคอมเมิร์ซ การท่องเที่ยว เกมส์ และไลฟ์สไตล์เทรนด์ เราคือธุรกิจ ห้า นาที ไม่ต้องมีความรู้มาก่อน ทุกคนสามารถเริ่มสร้างรายได้ได้ในไม่กี่นาที เราคือธุรกิจบนมือถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โมเดลธุรกิจที่ปฏิวัติวงการของ คลาววัน โดยทุกคนสามารถเข้าถึงได้จากทุกที่ ทุกคนสามารถไปถึงเป้าหมายการสร้างรายได้จากเครื่องมือของ คลาววัน และแผนการจ่ายโบนัสที่ทรงพลังที่สุด
คราววัน คือโครงข่าย
คุณเคยฝันอยากเป็นคนแรกในเรื่องอะไรบ้างไหม และนี่คือโอกาสของคุณ
น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าธุรกิจคาวันเนี่ยมันจะนะคะไป connection กับธุรกิจต่างๆทั่วโลก ซึ่งณวันนี้นะคะ ก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแล้ว เดี๋ยวนบจะชี้ให้เห็นว่ามันชัดเจนยังไงนะคะ คลาววันคือคืออะไรนะคะ ทำไมเป็นธุรกิจที่มีกระแสมาแรงมากที่สุดเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนบจะส่งข้อมูลทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับสิ่งที่นบจะพูดกับท่านนะคะ เข้าไปในห้องแชทเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะ ออกไปดูข้อมูลในห้องแชทนะคะ ด้วยกันนะคะ แล้วก็ฟังสิ่งที่นบนะคะ จะสื่อสารกับทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ